ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่16พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าล็อกองศาเป่าเขมนล่าสุดครับไทยพลิกเกมสารัฐกลับลำครับสั่งเก็บกู้ทุนระเบิดทันทีเรียกว่าส่งเขมรนไปสู่ทางตันครับพร้อมกับอัปเดตชายแดนเดือด เขมรมนกับคลัง่งแบกอาบีจีนั้นโจทหารไทยเราบริเวณบึดีปร,รสาสาทคณาพร้อมกับมีเรื่องเล่าจากในพื้นที่ครับซึ่งคขมรมนมีการทดสอบปืนใหญ่โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็เริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนอย่างที่ผมเคยทําคลิปเลยนะครับจะไล่เรียงตั้งแต่อัปเดตล่าสุดจนถึงขั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการทูตหรือแม้แต่สถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชายแดนไทยของเราครับแต่ว่าจะเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนซึ่งเรื่ ถึงกันเลยในบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับกลายเป็นว่าชายแดนจ,จังหวัดสุรินนั้นตึงเครียดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับวิตที่จะปะทะกันใกล้ประสาทคณาโดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะว่าดานเมนครับยกอาวุธอาบีจีจ่อใส่ดานได้เราในการ พูดคุยกันนะแล้วก็กล่าวหาไทยเราว่าลุกล้าอธิปไตยลุกล้ําดินแดนเขมนพร้อมกับไล่เราออกไปด้วยโดยกลายเป็นว่ารายงานนี้ครับเป็นฝั่งเขมรน,นะที่มีการถ่ายคลิปออกมาในขณะที่กําลังเผชิญหน้ากับทหารไทยบริเวณบึิีปราสาทคณาครับแล้วก็บอกว่าไทยลุกล้าแผ่นดินคขมรโดยจุดนี้เนี่ยอยู่บริเวณใกล้กับอําเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับในตําบลแหนงมุดหรือว่าเรียกยง,ง่ายๆปราสาทคณา ที่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวว่าเฮ้ยขมิมายึดปราสากณนาได้แล้วหรือเปล่าแล้วสถานการณ์ดังกล่าวครับอยู่ในความตึงเครียดถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับขมิมีอาวุธ RPG เนี่ยเข้าไปจ่อฐานไทยเราแบบที่ว่าตั้งไกยิงนะครับคือกาจะเหนียวไกลและแหละเหมือนจะมาข่มขู่ให้เรายัางไงอย่างนั้นพร้อมกับผู้เป็นภาษาขมรน,นะครับบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ฐานไทยอยู่ตรงนั้นทําไมถึงได้ลงมาอยู่ตรงนี้ได้ถามเจตนาของไทยเราว่าลงมาทําไมแล้วก็มีการต่อว่าฐานไทยเรานะครับบอกว่าไอ้คนที่ใส่แว่นดําทําไมมันดูใหญ่โตจังมาอยู่ไรตรงนี้พรมแดนเองก็อยู่ข้างหลังโน่นอันนี้ขมิบรรยายใส่ไทยเรานะครับก็บอกว่าข้าวของเองเนี่ยทำไมไม่ไว้ฝั่งนั้นแล้วก็เรียกฐานไทยเราเนี่ยมาคุยประจันประเชิญหน้ากันซึ่งก็มีการคุยกันอยู่พักหนึ่งนะครับขมิบอกว่าเฮ้ยพรมแดนของขมิอยู่ตรงนี้นะ ทหารไทยห้ามลงมาโดยเด็ดขาดซึ่งจุดนั้นเนี่ยเรามีการกลางรูรุดนหนาเอาไว้แล้วโดยท้ายที่สุดนะครับก็มีการคุยกันนะว่าห้ามล้ำเขตแดนของไทยเราไทยเราก็จะไม่ลงไปตรงนั้นขมรก็ห้ามขึ้นมาตรงนี้ ต้องอยู่ในจุดที่ประจันหน้ากันเฉพาะตรงนั้นเลยห้ามล้ำเขตแดนของใครโดยเด็ดขาด,ขาดก็มีการคุยกันตรงนี้ตกลงกันแล้วก็จับมือก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในบรนิเวณปราสาทคณาโอ้โหถือว่าเป็นความตึงเครียดนะแล้วท่าทีภาษากายของขมรครับเรียกว่าไม่ได้กลัวทหารไทยเราเลยโดยเฉพาะการเจราจารเนี่ยมีแต่ฝั่งด่า,า,ขานขมรที่ตะโกนแบบโอ้โหข่มขู่นะครับในเชิงข่มขู่นะมีเสียงดังมีตะคอกพร้อมกับอาวุธอาร์พีจีซึ่งไทยเราไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเราไปตัวเปล่าอาจจะมีก็ อาวุธประจำกายเนี่ยแค่นั้นแต่เขาเหม็นมีอาบีจีแล้วมาเจาะมาตั้งท่ายิงเลยแบบนี้เรียกว่าจะเป็นมิตรกันไม่ได้แล้วนะครับในบุรี่ประชากราผมคิดว่า อาจจะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ก็ได้ถ้าเกิดมีการประจันหน้ากันอีกรอบนี้เพราะเขมรนจะเติมกําลังพร้อมกับทํากระเช้าเนี่ยเริ่มที่จะเร่งความเร็วอย่างต่อเนื่องในการก่อสร้างต่างๆน,น,นานานี่เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณปราศาสตร์คณาครับแต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าจากต่อๆกันมานะครับกับชาวบ้านในพื้นที่แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อมูลยืนยันแบบเป็นทางการนะครับก็ต้องรอ,อัดเดตกันอีกรอบหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ ก็เป็นในบริษีช่องรรยีนะครับใกล้กับปราสาทต,ตาควาจังหวัดสุรินเมื่อคืนนี้ครับมีเสียงระเบิดคล้ายกับเสียงระเบิดนะดังขึ้นประมาณ4-5หนัดพอมีการตรวจเช็คจากชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าเขมนครับทดสอบปืนใหญ่อยู่ข้างล่าง4-5หนัดเลยแต่ว่าดังมาถึงฝั่งไทยเราครับซึ่งฝั่งไทยเราก็ ไม่ได้มีท่าทีตอบตู้นะเพื่อที่จะไม่เปิดเผยตําแหน่งแล้วการทําแบบนี้ของขมิะครับหมายความว่ามันจะเพิ่มระดับความตึงเครียดเพราะปัจจุบันนี้ฐานขมิเองก็เริ่มมีการเติมกําลังอวดไทยกันแบบช่ๆเลยนะครับคือก็มีแคปชั่นอะไรต่างๆนะบอกว่ารอแค่คําสั่งเท่านั้นเพราะขมิตอนนี้มีความพร้อม ักแล้วอันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับไม่ต้องเชื่อก็ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นข้อมูลแบบเป็นทางการแต่ว่าเป็นเหมือนมีประเด็นขึ้นมาในพื้นที่นะครับเพราะได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิดคาดว่าจะเป็นการทดสอบปืนใหญ่ของเขเมรสี่ห้นัดที่ดังมาถึงฝั่งไทยเราเนี่ยมันก็เป็นการยั่วยุเรียกความตึงเครียดนะครับ จะมาทดสอบปืนใหญ่อะไรในช่วงเวลากลางคืนของเมื่อคืนนี้เป็นสิ่งที่ขเมรู้สึกว่าจะพร้อมมากๆนะครับพร้อมยั่วยุเราตลอดเวลายิ่งก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาครับกดดันภาษีกับไทยเราขาเมรก็ยิ่งตอกย้ายั่วยุเราแบบไม่สนอะไรเลยและล่าสุดตอนนี้นะครับอัปเดตจากทางฝั่งกองทัพบกไทยเราก็มีการสั่งทหารทุกระดับชั้นเลยยึดปฏิบัติการโอเป a เรชั่นซีเคียวตี้ในระดับสูงสุดเลยครับก็คือการงดเผยแพร่ภาพข้อมูลการปฏิบัติการทางทหารจะมี ครั้งว่าเป็นระดับสูงสุดนะครับหเลยเนี่ยห้ามเผยแพร่ข้อมูลยุทธปกรณ์แผนปฏิบัติวิธีปฏิบัติหรือว่าการเคลื่อนย้ายกำลัง2ครับห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด GPS หรือว่าภาพที่เปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธาการเพราะข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความลับแต่เมื่อนําไปรวมข้อมูลกับภาพอื่นๆคลิปอื่นๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นภาพรวมยุทธาการที่ฝ่ายขมเมนนั้นสามารถใช้ต่อรองหรือว่าโจมตีเราได้ทันทีก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพก็สั่งทหารทุกระดับชั้นแล้วนะครับคืองดเผยแพร่ภาพและก็ข้อมูลปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลสําคัญเนี่ยถูกนําไปวิเคราะห์ต่อยอดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อแนวชายแดนของไทยเราได้อ่ะอันนี้เป็นสิ่ง ที่เราเนี่ยเริ่มดําเนินการนะครับสัญญาณมันก็เริ่มเพิ่มระดับความตึงเครียดมากขึ้นนะซึ่งผมเองก็จะไม่อธิบายเกี่ยวกับทหารไทยเราเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นความปลอดภยัยและก็ให้ความร่วมมือกับทางฝักฝั่งกองทัพเพื่อความได้เปรียบของไทยเรา่นแหละครับแต่จะเป็นการอัปเดตท,ทางฝั่งของขมิแทนที่ มีอะไรคืบหน้าบ้างมีอะไรยั่วยุไทยเราบ้างแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เรายังทําทันทียังทําตอนนี้นะครับก็คือการเก็บกู้ทุนระเบิดและล่าสุดครับเราลากลงมาถึงพื้นที่กองทัพที่2แล้วกับบ้านไทยนิยมหรือว่าช่องเหวตําบลบักไดาอเาเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งฝั่งไทยเราได้ดําเนินการตรวจสอบพื้นที่นะครับแล้วก็ได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่มมาอีก3 5ตารางเมตรโดยรวมทั้งหมดกับบริเวณช่องเหวครับได้พื้นที่ปลอดภัยมากับการเก็บกู้ทุนระเบิดเนี่ย 765ตารางเมตรคิดเป็น3.38%สามารถตรวจพบทุนระเบิดชนิดลูกระเบิดขว้างนะครับจำนวน7ลูกรวม7รายการและตั้งแต่ที่เราเก็บกู้ทุนระเบิดมากับช่องเหวนั้นเราสามารถรวบรวมวัตถุระเบิดทั้งสิ้น 50รายการนะครับแยกเป็นลูกระเบิดกว้างเนี่ยจำนวน50ลูกเลยซึ่งเราก็ดําเนินการเก็บกู้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่2ตุลาคมตอนนี้ยังคงเหลือพือดีต้องสงสัยครับที่ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดเนี่ย16,644ตารางเมตรคิดเป็น70%เลยและเราเองก็จะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับในการกะจ,จัดภัยคุกคามต่างๆของเขมรเพื่อที่จะคืนพื่อดีความปลอดภัยและก็ความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ชายแดนไทยกับบูชาอันนี้ก็เรากําลังเดินหน้าเก็บกู้เลยเพราะอย่าลืมว่าเรายื่นคำขาดไปแล้วนะครับไม่ว่าคเมรนจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามแต่เราจะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดทั้งหมด13พื้นที่รวมถึงปราสาทต,ตาควายนะครับแต่ว่าตอนนี้ไล่ไปตั้งแต่ช่องเหวกันก่อนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับแล้วเราก็ทํามาตลอดโดยเฉพาะเส้นทางที่เราลาดตะเวนนะครับเรายืนยันว่าปลอดภัย100% แต่ใดๆมันผุดขึ้นมาได้ยังไงกับทุนระเบิดของขเมนก็หมายความว่าขเมนมีการวางใหม่แล้วเรื่องราวนี้แหละครับที่เหมือนกับว่าหักหน้าขเมรตลบหลังขเมรทันทีเพราะรายงานจากนายกร,รัฐมนตรีของไทยครับคุณอนุทินเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว ว่ามีการคุยกับอันวานายกของมาเลเซียแล้วก็คุยกับทั้มหารือเกี่ยวกับเรื่องของภาษีแล้วก็เรื่องของการจัดการขมิกลายเป็นว่าเข้าทางไทยทันทีครับกลับตาลปัดกันเลยเพราะในเนื้อหาของการสนทนานั้นได้มีการแจ้งยืนยันว่าสหรัฐอเมริกานั้นมีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของไทยเราว่าการเก็บกู้ทุนระเบิดเป็นประเด็นที่สําคัญอย่างยิ่งที่ไทยแล้วก็ขมินั้นได้ลงนามร่วมกันก็เลยบอกกับไทยเราครับขอให้เร่งดำเนินการเก็บกู้ทุนระเบิดให้เร็วที่สุดเพราะมีความเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิต ของทั้งสองประเทศพร้อมกับสหรัฐอเมริกานั้นได้ฝากฝังมายังอันวาของมาเลเซียนะครับบอกว่าอเมริกาจะไม่นําประเด็นระงับสันติภาพของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยโดยดิดขาดที่กําลังดําเนินการอยู่ในขณะนี้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ชี้แจงออกมาล่าสุดกับ ทางรัฐบาลไทยของเรานะครับหมายความว่าตอนนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเขมินจากที่ว่าได้เปรียบเนี่ยไทยเราได้เปรียบนะในการเก็บกู้ทุนระเบิดเพราะเรายืนยันไปแล้วว่าเราจะากเก็บกู้ถ้าเกิดเขมินไม่ยอม มันก็ต้องมีการประทะก,กันได้แล้วก็ยังมีการชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐเนี่ยที่ระบุเรื่องของการหยุดเจรจากับไทยได้ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่จะมีการคุยโทรศัพท์กับนายกไทยเราดังนั้นข้อมูลนี้แหละครับจึงเป็นข้อมูลล่าสุดแล้วก็เป็นปัจจุบันมากกว่านี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นภาษีนะครับที่ เป็นข่าวดังคึกโครมเลยแต่ว่าตอนนี้กลับตาลปัดซะแล้วนะครับขมิญจนตรอกจนมุงไปเลยแล้วที่สําคัญไปกว่านั้นเนี่ยมติสโมโชของไทยเราในการประชุมนะก็คือการระงับสันติภาพกับขมิญน,นะไม่ใช่ว่าเราจะไปยกเลิกแล้วฝั่งไทยเราก็เลยบอกให้ทรัมเนี่ยจี้ให้ขมิญยอมรับผิดขอโทษกอดซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันนะครับว่าขมิญจะมีท่าทียังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยเก็บกู้ทุนระเบิดเราได้ไฟเขียวแล้วจากทั้งอันวารประดานของอาเซียนและก็สหรัฐอเมริกานะครับมหาอำนาจของโลกมาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึง่ง เรื่องราวนี้เรียกว่าเลือดทหารขึ้นหน้านะครับบอกว่ารบเถอะแบ่งเขตประเทศกันใหม่ที่บ้านตะกูลหุนเซนในพนมเปญแม่ถือว่าดูเดือดมากๆนะครับเป็นเสหิอดีตทาหารเสือราชินี ซึ่งเป็นทีมงานรองนายกนะครับก็ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าสู้กับพลนเนี่ยอย่าใช้วิธีของบัณฑิตกัมพูชาสร้างสถานการณ์บิดเบือนหลังจากทางได้เราเหยียบกับระเบิดแม้ว่าเราจะสูญเสียก็ตามแต่ก็ไม่สํานึกและก็ยังไม่ขอโทษยังใส่ร้ายไทยเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนกลับกลายเป็นว่ายังสร้างสถานการณ์ต่อเนื่องนะครับโดยที่ให้ทหารของตัวเองเนี่ยยิงใส่ทหารไทยแล้วเมื่อทหารได้เราตอบโต้เนี่ยก็เก็บหลักฐานว่าเราโจมตีก่อนพอทหารเจ็บก็เอาไปใส่ชุดพลเดือนครับแล้วอ้างว่า เราเนี่ยไปเป่าใส่พลนเรือนซึ่งวิธีการนี้ของฝั่งฮุนเซนเองครับโดยเรามีภาพหลักฐานชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการตั้งฐานยิงจรวดในหมู่บ้านในชุมชนในกลุ่มประชาชนหรือแม้แต่การใช้โบราณสถานเนี่ยเป็นที่ตั้งอาวุธ เพื่อใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์โดยเสหิเองครับยังบอกต่อว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะที่เราจะเลิกทําตัวเป็นบัณฑิตผู้ดีสักทีหนึ่งเพราะว่าเรารบกับกองโจรที่มุดใต้กระโปรงของสตรีแล้วก็เด็กและเมื่อมันละเมิดข้อตกลงแบบนี้นะครับก็ถือว่าข้อตกลงไม่มีเมื่อขเขมนอยากจะรบเนี่ยก็รบให้รู้กันไปเลยเพราะว่าเราทําดีที่สุดกับเวทีโลกไม่มีการปิ้นป้อนเหมือนกับขเขมนรับหลังก็มีการเสริมกาลังเสริมอาวุธหนัก ที่น่นสมัยตลอดเวลาแล้วก็มีปิดท้ายของเสหินะครับบอกว่ารบเถอะครับการเจราจาครั้งต่อไปเนี่ยกำหนดแบ่งเขตประเทศกันใหม่ที่บ้านตระกูลฮุนเซนในพนมเปญดีไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับของอดีตทหารเสือราชินีหรือว่าด็อกเตอร์ิมาลัยผิวพันธุ์ซึ่งเลือดอาหารขึ้นหน้านะครับก็อยากจะเป่าขมิ้น ให้ชัดเจนอีกสักรอบหนึ่งโดยเรื่องราวนี้เนี่ยเ,เราคงต้องติดตามและก็ตามกันต่อแบบใกล้ชิดเลยนะครับเพราะเหลี่ยมของฮุนเซนเหลี่ยมของขเมรเนี่ยมันมีเยอะนะครับเป็นจิ้งจอกเท่าหลายคนเนี่ยอาจคิดว่าทั้อยู่เหนือฮุนเซนจิ้งจอกเท่าก็ได้นะแต่ว่าเปล่าเลยนะครับคือฮุนเซนเนี่ยเล่เหลี่ยมเยอะมากกว่านั้นอย่าลืมว่าขเมรเล่นบทเดี่อม,มามากกว่า40ปีรู้จริตฝรั่งตะวันตกอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับไม่งั้นองค์กรนานาชาติหรือว่า องค์กรการกุศลเนี่ยไม่ไปเปิดบริการที่นั่น30-40ปีแน่นอนทั้งเรื่องของเก็บกู้ทุนระเบิดเอ่ยช่วยเหลือสิทธิมนุษยชนเอ่ยคือสร้างภาพกันเก่งมากนะครับอะไรที่บีบน้ําตานานาชาติได้เนี่ยฮุนเซนก็รู้บทเล่นบทได้ทุกบทเลยเชี่ยวชาญหรือว่าเอ็กซ์เพิเลยก็ได้สําหรับฝั่งของขมรเองก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตกันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ทางกองทัพบ,บกของเราเนี่ยได้สั่งงดเผยแพร่แล้วนะครับทั้งภาพการทหารคลิปการทหารหรือว่าที่ตั้งเราจะไม่เผยแพร่ดโดยเด็ดขาดแต่ขามิก็ยังมีการเผยแพร่ออกมาอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพการดูแผนที่เอย่ยไม่ว่าจะเป็นการรวมพลรวมกําลังเคลื่อนย้ายกาลังซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดประจันหน้ากันรอบนี้เนี่ยขามิรู้สึกว่าจะห้าวและไม่กลัวไทยเราเลยนะไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ย ไปล้างสมองยังไงนะครับทั้งที่เสียชีวิตไปมากมายครับ6,000คนบวกกับเราเนี่ยยึดตาเมินโทมได้ยึดภูมะเขือได้แต่ขมินก็ยังอยากจะสู้อยากจะปะทะแบบไม่ได้เกรงกลัวไทยเราเลยมารอบนี้ผมว่าไม่ใช่งานเบาแล้วครับขมิ้นน่าจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีโดยเฉพาะบังเกอร์ของเขาเนี่ยที่รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีนะ ม,มุดซ้ายมุดขวามุมดหน้ามุดหลังขมินมุดได้ทุกจุดก็ต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างในสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเราโซนตราดเนี่ยก็บอกว่างดเผยแพร่ภาพถ่ายรัางาหารแล้วซึ่งรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย้ม่ชอบเตนมุกเผมม่ยากมปัญหา from ใดឯងបន្តខាងហ្នឹងបញ្ហាឯងយកលួសចូលគេថាបញ្ហាពួកអ្នកខ្ញុំមិនចូលមកຢູ່ទីខ្ញុំពួកខ្ញុំຢູ່ទីខ្ញុំតែញ៉ៃមុខគ្នាមកទូយមុខគ្នាមិនស្រួលញ៉ៃគ្នាទូញ៉ៃវិញញ៉ៃថ្ៃស្រាប់ពេលមិនបានពួកនេះឯងមិនបានຢ່າមកធ្លោกันຢ່າឲ្យបញ្ហាມັນកើតពីខ្លួននេះនេះឯងមកពីមកខាងនេះពួកឯងមកម៉េចមកមកមកពួកទាំងនេះបានម៉េច